การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะคะ เริ่มต้นนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำเลยนะคะ ก็แนะนำนะคะให้ทำนะคะอยู่นะคะ สามอย่างนะคะสามอย่างนี้นะคะ ให้เดินจงกรมก่อน เดินจงกรมนะคะ เดินจงกรมก็คือการเดินไปเดินมาเนี่ยแหละนะคะ เดินไปอาจจะแบบเที่ยวนะคะ เที่ยวหนึ่ง ก็คือ สัก15ก้าวก็ได้นะคะ ดูนะคะให้มันเดิน ยาวๆหน่อยนะคะหลายๆก้าวหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นถ้าช่วงก้าวนะคะมันสั้นนะคะ แล้วก็เดินกลับไปกลับมามันอาจจะมึนหัวได้นะคะ ก็เดินไปนะคะ เดินขวานะคะ ขวาเหยียบพื้นก็รู้นะคะ รู้ตัวว่าเท้าขวามันเหยียบพื้นอยู่ ซ้ายเหยียบพื้นก็รู้ตัวว่ามันเหยียบพื้นอยู่นะคะ คือเอาจิตเอาใจมาอยู่ที่ความรู้สึกของเท้าที่เหยียบพื้นนะคะ นะคะอันนี้คือเขาเรียกว่าใช้กายนะคะกาย เป็นฐานให้สติเกิดการเคลื่อนไหวของกายนะคะเท้าเราเนาะมันเป็นอิริยาบถที่เคลื่อนไหวนะคะเราก็เดินไปขวาถ้าสำหรับพี่มิ้นขออนุญาตแบ่งปันนะคะตามแนวที่เราเรียนมาเลยนะก็คือขวาย่างหนอนะคะหนอก็คือเท้ามันเหยียบพื้นแล้วขวานะคะขวายกมาย่างหนอนะคะซ้ายอีกซ้ายย่างหนออย่างเงี้ยนะคะให้มันเป็นจังหวะเป็นจังหวะนะคะเป็นจังหวะแต่ว่านะคะคำบริกรรมที่หนอหนอในใจไม่ต้องพูดออกมานะพูดอยู่ในใจนะคะแต่เน้นไปที่รู้นะคะมันทันกับอาการนะคะขวาย่างหนอซ้ายย่างหนออย่างเงี้ยนะคะถ้ามีความคิดเกิดขึ้นมานะคะถ้าเป็นคนปฏิบัติมานานแล้วเนี่ยจะหยุดเดินและกำหนดเขาเรียกว่าส่งจิตรู้ว่าเฮ้ยนี่กำลังคิดอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยจนกว่าความคิดจะดับไปแต่สำหรับผู้เริ่มปฏิบัตินะคะแค่รู้นิดนึงพอนะคะรู้เฮ้ยคิดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบเฮ้ยกับตัวเองนิดนึงนะคะแล้วก็กลับมาเดินต่อขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอไปก่อนเนี่ยนะคะทำกลับไปกลับมาขอ15นาทีเริ่มต้นเนี่ยนะคะการเดินขอ15นาทีนะคะสมาธิที่ได้จากการเดินจงกรมนะคะสมาธิที่ได้จากการ ทำการเคลื่อนไหวนะคะมันจะทำให้มีกำลังสมาธิมากแล้วเวลามานั่งสมาธิจะดีนะคะจะตั้งมั่นนั่งสมาธิก็ขวา นะ มือขวาทับมือซ้ายนะคะของพี่มิ้นเนี่ยปวดขานะคะปวดขาเนี่ยครูบาอาจารย์ก็ ยืดหยุ่นให้นะคะในการเหยียดขาออกในการพิงหลังได้นะคะแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้มีปัญหาหรืออะไรก็ให้นั่งตัวตรงนั่งขัดสมาธิปกติเนาะแล้วก็ดูนะของพี่มิ้นดูพองหนอยุบหนอนะคะพองหนอยุบหนอ นะคะท้องมันพองก็ พองหนอ ยุบหนอถ้าเกิดมันเร็วนะมันพองพองยุบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แค่เหลือพองเหลือยุบพอนะคะจะเอามือมาทาบที่หน้าท้องก็ได้นะคะเพื่อให้เราช่วยแบบว่ามันพองมันยุบมันพองมันยุบอย่างเงี้ยนะคะดูพองหนอยุบหนอเหมือนกันเลยนะคะถ้าจิตมันแวบไปคิดให้รู้ทันนิดนึงนะคะแล้วก็ปล่อยมันไปนะคะตอนนี้เราไม่ได้มานั่งคิดกับมันนะตอนนี้เราทำกรรมฐานอยู่แล้วก็กลับมาที่ท้องพองท้องยุบท้องพองท้องยุบแบบนี้นะคะ ขอ 15 ถึง 20 นาทีเนี่ยนะคะเขาเรียกว่า1บัลลังก์เดิน 15 นั่ง 15 ถึง 20 เขาเรียกว่า1บัลลังก์แบบเนี้ยให้ทำแบบเนี้ยแล้วในอิริยาบถในทั้งวี่ทั้งวันเลยนะคะเราจะหยิบน้ำดื่มน้ำก็รู้ตัวนะรู้ตัวใจสบายก็รู้ตัวใจทุกข์ก็รู้ตัวนะคะใจหงุดหงิดก็รู้ตัวรู้ตัวเข้าไว้รู้ใจเข้าไว้เนี่ยคือการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนะคะแล้วเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยวันทั้งวันนี่ทุกอย่างมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์หมดเลยเดี๋ยวท้องก็พองสั้นเดี๋ยวท้องก็พองยาวนะคะเดี๋ยวก็ นะคะรู้สึกอย่างนั้นรู้สึกอย่างนี้เนี่ยใจของเรานะมันไม่เที่ยงหมดเลยนะคะใจอารมณ์ต่างๆนานานะคะเนี่ยมาเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยนะคะมาเพื่อเห็นนะคะเห็นความจริงความจริงในวิปัสสนากรรมฐานคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์นะคะแล้วก็เนี่ยมันก็จะได้สติสมาธิด้วยนะคะตัวสติสมาธินั่นแหละมันเก่งขึ้นมันก็จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ชัดเจนขึ้นเองนะคะอันนี้ก็ฝากไว้เนาะฝากไว้สำหรับคนที่สนใจการปฏิบัตินะคะแต่ว่าถ้าพี่มิ้นแนะนำจริงๆอยากให้ไปเรียนที่วัดวัดที่พี่มิ้นไปปฏิบัติคือวัดพัฒนตาอาสภารามชลบุรีก็ไปกันได้นะคะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เก่งๆนะคะก็อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ